มารีวิว iPhone 12 ทุกรุ่นแบบสั้นๆ และเข้าใจง่ายกันค่ะ ตอนนี้ iPhone 12 ทุกรุ่นรองรับ 5G แล้วนะคะ แล้วเขาก็เปลี่ยนมาใช้กระจกหน้าจอแบบใหม่ ทนการตกกระแทกได้ถึง 4 เท่าเลยค่ะ iPhone 12 mini และ iPhone 12 สเปคเขาเหมือนกันแทบทุกอย่างเลยค่ะ มีกล้องคู่ ถ่ายภาพสวย ถ่ายวิดีโอกลางคืนได้สบายๆ แล้วตัวเครื่องก็เร็วมากด้วยค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ใช้งานทั่วไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดูหนัง เล่นเกม หรือว่าถ่ายรูปค่ะ ต่างกันที่ iPhone 12 mini นะคะ จะเป็นเครื่องเล็กกระทัดรัดเขาทำมาสำหรับคนที่อยากได้มือถือจอเล็กค่ะ แต่ว่าถ้าใครไม่ชอบจอเล็กๆ ก็ขยับมาเป็น iPhone 12 ได้ค่ะ ส่วน iPhone 12 Pro และ Pro Max นะคะ เขาโดดเด่นเรื่องการถ่ายภาพแบบมืออาชีพ เหมือนเอากล้องโปรมาไว้ในมือถือเลยค่ะ มีกล้องถึง 3 ตัว ถ่ายภาพได้หลายเลนส์หลายมุมมอง แล้วก็ยังใช้ชิปที่เร็วที่สุดในบรรดาสมาร์ทโฟนที่มีตอนนี้ด้วยค่ะทำให้เครื่องเร็วแล้วก็ลื่นมากๆ ซึ่งรุ่น Pro Max นะคะจะมีขนาดใหญ่ที่สุดที่ iPhone เคยมีมาด้วยค่ะ ขนาดหน้าจอนะคะอยู่ที่ 6.7 นิ้วค่ะ ถ้าผู้หญิงใช้เนี่ยก็อาจจะต้องถือ 2 มือเพื่อให้ถนัดขึ้นค่ะ ใครที่เป็นสายถ่ายรูปแนะนำ2รุ่นนี้เลยค่ะ